อ้าวครับพี่น้อง ได้หาอยู่หากินอีกแล้วครับ ไปตกเบ็ด อยู่ตลาดมาได้ปลาพี่น้อง
ฝนตกฝนตกไปบ่ได้
ฝนตก ไปย่างตลาดมาได้ปลา
ปลานิลเลี้ยง
เป็นจังไรลาบบ่
ลาบลาบ
ลาบเลยวันนี้
โลกวัว
กระดูกต้ม
ลาบต้ม เมนูมื้อนี้
พันซักคือเก่า พันซักเมียมานำ
มาโลด หมู่เลิกงานอยู่
<laughs> ตรงนี้ว่าท่านเลิกงานว่าท่านว่า มาโลด
จวดได้จวดได้
ตัวใหญ่อยู่พี่น้องโลกลัว
เนื้อขาวจั่ว เนื้อยังเต้นอยู่เลยดึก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 อยู่
สั่งมาเลยเนาะ สั่งปอกว่า <laughs> พอขายไวขนาดเลย
ตลาดพะเงิน
เออ
ตลาดอะไร
กระดูกต้มพี่น้องเอ้ย
ไมมอนปะ
โอ้ไปมอนแม่นแล้วใส่นี่สุดยอดเลย
บอกเขาเอาขีบออกด้วย
ฮะ ถามว่าเอาหยังออกแน่วะขี้กับเกล็ด <laughs> ตัวสองพี่น้องเอ้ย สองตัวเลยมันนี่
ตัวน้อยแน่
ตัวนี้ก็เกือบโลอยู่ กระดูกต้มพี่น้องเอ้ย อันนี้ขี้ปลา ใส่เขา อูหมอพี่น้อง คมๆ โอ้คัก เอาหั่นนะครับพี่น้อง
ก็เป็นสิทธิ์ของสมาชิกแต่ละท่าน
ปลาสดๆ
ลงนามก็บังคับได้เพราะว่าเป็นข้อห้ามรัฐธรรมนูญที่จะเข้ามาอยู่ในฐานะ ท่านครับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะกราบเรียนท่านประธานในการที่จะใช้ รัฐสภาเป็นสถานที่แก้ปัญหาให้กับประเทศชาติบ้านเมือง ผมฟังจากทุกท่านล้วนมีเจตนาดี ที่จะทำแก้ หนึ่ง
อ้าว
นะครับเรื่องแก้มาตรา
ครับผม กำลังหั่น
272 บวก 159
ลาปลา
ลาบปลาครับ
272 นี้ยกเลิกไปท่านประธานครับ
ลาบปลา ครับ
159 เป็นการแก้
มามามา
เพิ่มเติมเพื่อให้
กินด้วยกัน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเลือกนายกรัฐมนตรีจาก คนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้นอกจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองที่ส่งมาถ้าเลือกไม่ได้ก็เลือกจากผู้แทนได้ไม่มีทางตัน272 ก็ยกเลิกไป มันมีความจำเป็นครับถ้าท่านนายกลาออกจะต้องมีการเลือกนายกรัฐมนตรีในรัฐสภาแห่งนี้ผมก็เชื่อว่าถ้าเราแก้ทัน เราก็เข้าสู่กระบวนการ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวผมจะอภิปรายต่อไปครับว่าเหตุผล 272 มันจะเป็นอย่างไร
เนี่ยอยู่หันบ่ทำท่าว่าบ่ได้ยิน เออ
โอ้ปลาบึก
รัฐธรรมนูญปี 60 เป็นรัฐธรรมนูญที่ทำประชามติมาอ้างคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ28 ถึง
ปลานิล วานห้าวเอาห้าวเอาโอ้
22 ทับปี 2555
สะอ่อนปลา
อยู่
ว่า
บ่อใหญ่เขานั่น
ถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ก็ให้ลงแบบ
ด้วยการยกร่างรัฐธรรมนูญ
เน่า คือบ้านเฮาเนาะ
เออว่านะเขาเอาค่า
ต้อง
เอาเน่าเออคา
แหขายแห
สถาปนา
โอ้ยแต่ได้ให้เบิดได้เอาไปขายกัน
รัฐธรรมนูญเป็น ว่าเขาเห็นด้วยหรือไม่
200หรือ 300ก็ว่าไป
ตรงนี้เป็นข้อ
แหหนึ่งแถวไอ้รอยเอ็ดอ่ะ
เหตุผลที่หลายท่านได้ยกขึ้นมา
บ้านน้องสาว นี่จะปลาตัวใหญ่
ว่า มันกระทำไม่ได้ พร้อมกับอ้างเรื่องของผลประชามติ
แน่นอนอยู่บ่อเขาก็ได้
ปลาดุกตัวคอตัวใหญ่
16.8 ล้านเสียง
ปานน้ำเดือดก็ว่า
สำหรับตัวร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมดและ
บุบบับบุบบับอยู่ปานบ่
15.1 ล้านเสียงสำหรับคำถามพ่วง ตามมาตรา 272 ด้วยความเคารพท่านประธานครับ การ
ใส่หัวอาหาร
ที่มาตราตัวระบบก่อนครับแก้คนแก้ยากที่สุดท่านประธานครับ แก้ระบบคนก็จะดีได้ แก้ที่ยากระบบยังไม่แย่ยังไม่ดีพอเนี่ยทุกอย่างไปไม่ได้ ผมไปต่อครับท่านประธานครับ
ต้มพี่น้องเอ้ยต้มปลา
ฉันพักกันแย่ง
ใส่ผักกระแยงหอมๆเลย สุดยอดเลย ฮ้อนๆ โอ้อายฮ้อนยังขึ้นทวนๆเลยพี่น้อง ผักพี่น้องเอ้ยหั่นเรียบร้อย
จำเป็นไหมท่านประธานครับ อันนี้เหตุผลที่ต้องแก้
ใส่ลาบ
เป็นความต้องการ
ต้มขี้ปลา
เออ เอาพี่น้องเอ้ยขี้ปลาเด้อนี่หมกขี้ปลา มันก็น้ำไหลแต่ เออนางเอกสด
แซ่บอยู่เมื่อกี้ว่าไอ้ตัวให้ซิม
เออเอาซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
เขามาใส่พริกจักหน่อยบ่
ฮะเอาฮะ
เขาไปใส่พริกจักหน่อยบ่
ใส่อยู่ให้ซิมเบิ่งก่อน
เมื่อกี้
ซิมเบิ่งสดเบิ่งสดเบิ่ง
แซ่บอยู่
สดขี้ปลาเบิ่ง
โดดโดด
แม่ครัวแล้วก็ท่าบอก
โอ้ยแมงมันมาใส่
เอาเร็วลูกเอา
โอ้
สดน้ำก่อนสดน้ำก่อนเนาะ
เป่าเนี่ย
เออบ่ต้องเป่า นั่นแหละคัก เป็นจังได
มันนี่ก็จาง
ฮะ
เจ้าอยากมากระท่อมเมาอ่ะ
อ๋อที่แรกเจ้าคือมันพอดีดิเดี๋ยวซิมทีแรก
บ่ทันพอดีวันนี้จางแล้วโอ้นางเอกข่อย
ดิบ
เอาล้วนเนื้อพี่น้องล้วนเนื้อให้สุก
ปลาว่ามันเนื้อ
โอ้ปลาติโอ้ย กินแต่เนื้ออะไรเอากินปลามั่งวันนี้
ย่อยย่อยดีปลา
ล้วนให้สุกก่อนพี่น้องสิลาบ มาครับ มาเบิ่งการปรุงเข้าวันนี้ ลาบปลาพี่น้อง
เครื่องปรุงน้ำปลา
เออ
พริกป่น
ครับ
ผงแป้งนัว
เออ
ข้าวคั่ว
หัวเอาใส่
หอมหั่นเรียบร้อย
โอ้เอาอุ้ยนั่น
ใส่ข่าน้ำด้วย
ใส่
ซอยซอยซอยเรียบร้อย
ซอยเลยเรียบร้อยเอามา
สูตรนี้
แบบบานๆเฮานี่แหละบ่ต้อง หยังหลายหรอกพี่น้องเลย
จานลงไปเอาเบียร์ของข่อยสองคน
ใส่ลงไป ของเน่า
เดี๋ยวคอยจ่ายให้เรา เราขอจะนับโมเดลกันไหม3 ขวด
ไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวเราเสียวขึ้นมาอยู่
ได้ไปก่อนเดี๋ยวพอดีออกให้
เอามาก่อนกับ
บอกซื้อข่อยนี่นะ
เออจะไปชงเดี๋ยวพอดีได้ให้เรา
นะออกพี่เบิด
นะ
ไปยังบ่เห็น
เอาใส่ไปพี่น้องเลยเครื่อง ใส่เบียร์น้ำสิ
ขากินมะนาวนี่ขากินตัว
เออมา
ขากิน
โอ้ยเนาะ
งานก็ต้องใส่เหล่าดิ
ใส่เหล้าขาวน้ำพี่
ตามข้าว
เราพี่น้องเลยคน
ขาแล้วมันก็สิซีด
กำกับมาฮะ
สุกเลยครับ
ไปพี่น้องเลย
สุกอันนี้สุกไม่ดิบ
เน้นความห้า กินง่ายครับพี่น้องเฮ็ดง่ายๆเลย อุ้ยพอแล้ว สิตูนกว่านี้กินเผ็ดบ่ได้นี่
แต่แม่ที่ตัวมาลงเอาได้
ใส่ไปข้างนอก
ของนัวของนัวแป้งนัว ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่วคั่วเองเนี่ยนี่นะ มันมีเวียกตกงานในครัวครัวโควิด ใจเย็น
ครอบครัวเฮากันนี่แหละพี่น้องเอ้ยพันซักเมียมานำ
ๆกำลังสิมาแล้วจะว่าแห้ง โอ้หลายหลายหลาย
พี่น้องเอ้ยเอา ใส่ผักลงไป
ชิมกันชิมกัน เอาชิมกันเด้
ชิมก่อนดิ เป็นยังไง
พูดถึงพูดถึง
ใส่มะนาวอีกบ่ ไปพี่น้องเลย ปลาลงไปอีก ใส่ปลาแดกบ่ ลาบก็ใส่ปลาแดกอยู่
ใส่ไหน
ไปพี่น้อง
แต่ว่าคือบ่กินปลาเป็นโม่
ร้อนจอยก่อนนะ
ต่อยก่อน
ใส่ผักพี่น้องเลยวันนี้ใส่เลย
ยาวเลยโอ้โห
ผักลงไป
มันคือติดคือบ่ออก
มีแต่ข้าวสวย มุกสวยไป
ผู้ใดบ่เผ็ดก็กัดเอาพี่น้อง กัดเอาสูตรใส่เอา เรียบร้อยเห็นบ่ โอ้พี่น้องเอ้ยสีสันเนาะ ลาบปลา เป็นปลานิลพี่น้องเลย
ทีมงานเราทีมงาน
เก่าละพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน
กินปลาคง
สิละ มวนๆพี่น้องเอ้ย
เบิ่งคลิปสุดท้ายนั่นได้กินปลาอีทงเถอะเดี๋ยวไปยังว่าน้ำตกหมู
อันนี้ต้มปลาพี่น้อง
เมียอีแล้วมาแล้วคอมเมนต์เลย
เรามา
อันนี้ขี้ปลาขม
ยิ้มแข็งใส่ข่อยน้ำ
มาแล้วครับพี่น้อง
มาแล้ว
มากินข้าวน้ำกันวันนี้
เขาเด้อพี่น้องเอ้ย
ที่ไป
ลาปลาแล้วแล้วลาปลา
ลาบ
ลาบปลา
ลาปลามันสีเนื้อขาวแน่แหละ คน กระเพาะพอดี กินเผ็ดก็ได้ คนแสลง
คนแรงเผ็ดก็มีนี่
เฮ้ยเจ้ากินเผ็ดอยู่วะ
มกขี่ก็มีครับมกขี่ก็มี
กินเผ็ดอยู่ไหมเอก
อยู่ค่ะ
เจ้า
พระเอกกับนางเอกมา พอกันพี่น้องเลย
เจ้ากินเผ็ด เออพอดีนะ
ทีมงานบ่าวสาร
มานี่เต็มพวด
หาอยู่หากิน
สารหาอยู่หากิน
มาเที่ยวหาอยู่หากิน
นี่ครับนี่ครับนี่
จำยังเกี่ยว
คันนี้กินก็กินบ่มีกินก็อดพี่น้องเอ้ย
เดิมครับหน้าเดิม
บัดนี้พี่น้องยายนี่สลามากินขี้ปลากินแต่
เนี่ยจุ่มหัวลานเนี่ยว่าได้บ่
ไปแล้วครับไป
เนี่ยใส่
เอ้าเจ้าเรียนยาวน่ะยางนาระเบิดเลยเจ้ามันไปทางได้กับไปทางนั้นเลย
ความเลย
เออ ใส่เขาวัน20ก็สอบมั้งคนนั่งข้างบน
เขาพี่น้องเอ้ยดีมาละ
เด้อเด้อ กินแซ่บมาเลย
นะ ไปว่าเสียงดังตุ้มนั่งย่องหลัง ว่ามันเสียงรถผู้ใดยางเบิดมานะเอายางที่เรียกของฟัง
รถยางเบิด
ดังเบิดได้ไม่รู้เรื่องจริง
บอกเขานั่งหลัง
ห้องนุ่มโสด
คน
โสดหมดบ่
สดไม่เด้อ
โอ้โสดกับพระเอกเขาโสดกับ
โสดโสดแต่ไม่โสดผมไม่มียี่กับคนก็โสดตัว
โสดแต่ไม่สด
กินเยอะไหม
โอ้ส่งปลาไปน้องเลยแม่
สามถ้วยแล้วครับเนี่ย
ไข่ปลาแซ่บ กินหมกปลาโค้งมันเอง ลำเลยว่าหมกปลา
นะ
ยอดสุดยอด
กินไอ้
ดี
แต่เก็บรอดเลยว่ะ
บอก ลุกไปของยิ่งเทายิ่งหลงเด้อเจ้ายี่ว่าไป
ผมว่าจะผมก็ลืมเหมือนกัน
ผมไม่มีไง ผมว่าจำได้แค่นั้นผมไม่มี
เริ่มเงินเหลือยังเมินเด้อ
เออไม่ง่าย
ใช่
นะ
ใช่
ผมไม่มี
ใช่เลย
นางเอก
ใช่ครับ
ก็ทายเลยดิ
ผมไม่มีผมมันแตกปลายหรอก
หัวเจ้าน่ะ
แต่ผมเด้อ
กินเนี่ยกินกิน
ครับ
กินให้อิ่มครับ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
ห่วงนางเอกเดี๋ยว
เอาซุ่มกันแซ่บ
ไปแสดงเมืองอื่นเดี๋ยวมัน
แซ่บ
มันบ่มีมังทายนี่
เขาอะไร
นางเอกตายไปพระเอกก็สิล่อไปเลย
โอ้ยหัวเหลี่ยมเหลี่ยมเลยนั่งใกล้กันดี เคลียร์กันไม่รู้เรื่องเด้อ
มองไทยไปไทยไม่ถูก
ฮะ
ไทยไม่ถูก
ในสวม บ้านเจ้าอะไทยในสวม
เอ้าไปไทยไม่ถูกไปไทยไหนน่ะ
ไทยในกล่องเนี่ย
ไปไทยปราสาท
บ่ละ
บ้านเจ้าอะเจ้าอยู่ไสอาถามเจ้านางเอก
ใกล้เจ้าใกล้ๆกาฬสินธุ์นั่นน่ะสารคาม
แค่เซน
คุยกันไปเด้อไป
จักกิโลถามจริงจักกิโล จักกิโล สารคามกาฬสินธุ์จักกิโล จะถามเจ้าเอ้า
มันติดกันนั่นน่ะ
บ่ติด
ลาบปลาลาบปลา
โอ้ยบ่ติดบ่ติดเจ้าอย่าเว่าอะไร
สารคามกาฬสินธุ์มันติดกัน
บ่ติดบ่ติดครับบ่ติด นี่กินลาบปลาเจ้าตอบบ่ได้กินลาบปลาไปก่อน ค่อยตอบ
คนเกิดมาหน่อยแล้วเจ้าก็หูรู้สารคามกาฬสินธุ์มันติดกันอยู่แล้ว
มันเกิดมาหน่อยหยังคนเฮามันเกิดต้องมาหลาย
ขอนแก่นก็ติดกัน สารคามร้อยเอ็ดก็ติดกันที่บัดเมืองก็ติดกัน
บ่ติดครับบ่ติดบ่ติด บ้านผมบ่ติด
ที่เขตบ้านเจ้าไม่ขอบ่ติดดอก
บ่ติด